ทุกหลังคาเรือนจะผลิตกระแสไฟฟ้าใช้เองในครัวเรือนใช้เหลือขายคืนให้กับรัฐได้โดยโครงการ solar rooftop ครับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปที่เราทำงานกันมาอย่างต่อเนื่อง 60 ปีขึ้นไปได้รับ 3,000 บาทถ้วนหน้าโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทุกคนคือประชาชนคนไทยอยู่มา 60 ปีสวัสดิการขั้นพื้นฐาน 3,000 บาททั่วประเทศครับ สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกคนในฮอลล์แห่งนี้ และที่อยู่ทางบ้าน ต้องเจอสถานการณ์ ปากท้อง ที่ทุกท่านเจอกันมาอย่างยาวนาน เจอสถานการณ์ปากท้องที่หลายๆครั้ง มีการหยิบยกมาพูดคุย มีการ บอกว่าจะช่วยเหลือมีการบอกว่า จะ มาดูแลเรา แต่สิ่งที่เกิดขึ้น กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน คืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ดูเหมือนว่าจะเป็นการ บีบให้จน แล้วแจก กดให้โง่ และปกครอง ปล่อยให้ป่วย แล้วรักษา รีดภาษี แล้วมาให้เพื่อสร้างบุญคุณ เราจะอยู่ กับสถานการณ์ปากท้องแบบเดิมๆที่ต้องรอคอยโอกาสเหมือนฟ้าฝน ที่ต้องรอคอยการช่วยเหลือ จากรัฐบาลเหมือนส่งชิงโชค ต้องคอยประจานตนเองคอยประจานความจน มากเพียงไหนถึงจะได้รับเพียงแค่สิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่เราควรจะได้ที่ผ่านมาเราอยู่กันแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมคิดว่า ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนรัฐบาลใดก็แล้วแต่ มีการพูดถึง เรื่องเศรษฐกิจปากท้อง หัวหน้าทีมเศรษฐกิจที่จะนำพาชีวิตความเป็นอยู่ของทุกคนดีขึ้น พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจโตเท่านู้นเศรษฐกิจโตเท่านี้ สุดท้ายคืออะไรครับ พี่น้องประชาชนทุกคนไม่ได้รับรู้ด้วยเลย ว่าไอ้ที่เขาพูดกันว่า GDP โตเท่านู้นประเทศไทยมีรายได้เท่านี้เศรษฐกิจเราจะดีขึ้นเราเป็นประเทศกำลังพัฒนาเราจะเจริญรุ่งเรือง แต่สิ่งที่รู้สึกของพี่น้องประชาชน หันมาดูกระเป๋า ทำไมเงินของเรามันไม่ได้เพิ่มขึ้น และไอ้ที่พูดว่าดีดีดีเนี่ย มันไปดีอยู่ที่ไหน ใครทราบบ้าง ไอ้ที่มันดีอยู่มันไปดีอยู่ที่ไหน เศรษฐกิจดีแทบตายโตแทบตายสุดท้ายชักหน้าไม่ถึงหลัง ค่าเทอมลูกต้องเปียแชร์ เงินจะรักษาต้องไปกู้ ดอกร้อยละยี่ต้นนิ่งดอกลอยส่งไปเรื่อยๆส่งแค่ดอกไปเรื่อยๆเงินต้นหวังลุ้นหวย ได้มาถึงจะไปคืน หวังวนมันวิ่งอยู่อย่างนั้น วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆผ่านการเลือกตั้งมาครั้งแล้วครั้งเล่า เขาก็จะหยิบยก เรื่องที่จะรีดภาษีพี่น้องประชาชนมาแจก ให้พี่น้องประชาชนเห็นว่านี่แหละคือสิ่งที่คนจะต้องสนใจสิ่งที่ทุกคนจะต้องฟังสิ่งที่ทุกคนจะต้องได้รับแต่ สุดท้ายแล้วกระเป๋าเราเป็นไงครับ ไม่ได้โตตามภาวะเศรษฐกิจไปด้วย ล่าสุดนี้เลยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา บริหารราชการแผ่นดินมา8ปี ก่อนสถานการณ์โควิดเศรษฐกิจโต 20% แต่รายได้พี่น้องประชาชนกลับเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 3% ถามว่าเอ้า ถ้าเศรษฐกิจมันโตขนาดนั้นรายได้ในกระเป๋าพี่น้องประชาชนทำไมมันถึงไม่โตตามตัวเลขเศรษฐกิจนั้นล่ะ หันไปมองภาคธุรกิจครับ ภาคธุรกิจกำไรโตเอาพวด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 สุดท้ายเจ้าสัวนายทุนผลประกอบการเพิ่มขึ้นราวๆ 30% เป็นไงครับ ไอ้ที่เขาบอกว่า มีความคืบหน้าทางเศรษฐกิจ เป็นนายทหารและเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจบริหารเศรษฐกิจดีขึ้นมา ลำดับแรงกิ้งของมหาเศรษฐีเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอยู่ไม่กี่นามสกุลเนี่ยครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดนามสกุลไหนใกล้ชิดเป็นพิเศษหรือสนับสนุนให้มีการยึดอำนาจปฏิวัติรัฐประหารหรือเป็นที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจของผู้นำทหารที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็อาจจะได้เลื่อนลำดับแรงกิ้งเป็นผู้ที่รวยสูงสุดก็ได้ และพี่น้องประชาชนล่ะครับ เราต้องอยู่กันยังไง เรามีเค้กก้อนโตที่เรียกว่าเศรษฐกิจที่หารายได้จากต่างประเทศเข้ามาก็ดีหารายได้ในประเทศก็ดีบริหารจัดการผ่านภาษีก็ดีสุดท้ายเค้กก้อนโตเหล่านั้น กลับตกอยู่กับเจ้าสัวนายทุน เรากลับได้เพียงแค่เศษครีมที่อยู่บนถาดกระดาษ เราจะอยู่กันแบบนั้นใช่ไหมครับ ปากท้อง ที่เจ้าสัวนายทุน แข่งขันทางการตลาด เปิดบริษัทมาผลประกอบการดี มีรายได้ ก็นึกว่าเจริญเติบโตแล้วจะไปแข่งกับต่างชาติหาเงินเข้าประเทศแต่ไม่เลย สุดท้ายวันนี้เป็นไงครับ หลายๆธุรกิจยักษ์ใหญ่ลงมาต่อสู้กับ SME ขายแม้กระทั่งกล้วยปิ้ง ลุงป้าน้าอาไปตัดกล้วยข้างหลังมากะว่าจะขายกล้วยปิ้งได้กำไรรถเข็น สุดท้ายเข็นไปขายเหลือกลับมาเต็มเพราะอะไร เพราะเจ้าสัวนายทุนที่มีอำนาจมากกว่ามีเงินมากกว่ามีสภาพทางเศรษฐกิจมากกว่ามีเครือข่ายที่จะค้าขายได้มากกว่ากลับแย่งการตลาดทุกอย่างไป ล่าสุดร้านสะดวกซื้อมีข้าวไข่เจียวแล้วนะครับ ล่าสุดก๋วยเตี๋ยวเรือที่เรากินกันชามละ10 บาท20 บาททุกท่านสามารถฉีกซองใส่น้ำร้อนได้แล้วนะครับ แล้วถามว่ากลไกทางเศรษฐกิจของนักธุรกิจเหล่านี้ไม่ได้เติบโตไปเพื่อแข่งขันในตลาดโลกไม่ได้เติบโตไปเพื่อหารายได้เข้าประเทศแต่เติบโตมาเพื่อฆ่าพวกเราทุกคนถ้าพวกเราทุกคนจะลุกขึ้นยืนและหนีพ้นความจนประกอบอาชีพอะไรมาสักอย่างหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เราต้องเผชิญ นี่คือสิ่งที่เราต้องรับสภาพ พี่น้องประชาชนทราบไหมครับว่า ยิ่งจนเท่าไหร่ ต้นทุนชีวิตของพวกเราทุกคน ยิ่งสูงขึ้น ที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะอะไรครับ ยิ่งเราจนเท่าไหร่ต้นทุนการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคนยิ่งสูงขึ้นความเหลื่อมล้ำยิ่งมากขึ้น ยกตัวอย่างตั้งแต่ ทุกท่านเกิดมา ย้อนเวลากลับไปตั้งแต่หน้าห้องคลอด ทุกๆคนทุกๆครอบครัว มีครอบครัวร่ำรวยมีครอบครัวยากจน ครอบครัวร่ำรวยก็เลือกสถานประกอบการสถานพยาบาลที่ ดูดี มีคุณภาพ ช่วยเหลือทุกท่านได้ ส่วนครอบครัวของพวกเราทุกคน ก็ต้องเลือกเอา จะคลอดที่ไหนจะเกิดที่ไหน รอดูว่าค่าใช้จ่ายค่าบริการเท่าไหร่ ที่เราพอจะ เบิกจากนายจ้างได้หยิบยืมข้างบ้านได้ เกิดออกมา ครอบครัวร่ำรวย ซื้อนมกล่องละ 3,000 4,000 เสริมสร้างพัฒนาการทุกอย่าง มีของเล่นชั้นดี กล่อมจังหวะไกวเปยังเสริมสร้างพัฒนาการมีเพลงเพื่อคลายเครียดเพื่อให้โตมาแล้วมีความคิดฉลาดเฉลียว ทุกๆวินาทีของครอบครัวที่ร่ำรวยเป็นวินาทีที่เสริมสร้างพัฒนาการ แต่กลับกันครับ ทุกๆวินาที ของครอบครัวยากจน พ่อแม่ตื่นเช้ามา หยุดเลี้ยงลูกไม่ได้นะครับ ค่าแรงรายวัน ซื้อนมกล่องละ 3-4 พันไม่ต้องบอก 1,000 2,000 ต้องคิดแล้วคิดอีกสิ่งเดียวที่ทำได้เลยก็คือถุงแช่นมที่โรงพยาบาลให้มาด้วยปั๊มนมเก็บไว้ ให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายคอยช่วยเลี้ยงหลานเพื่อหวังว่าส่งหลานเรียนสูงๆมีอนาคตจะได้ไม่เป็นเหมือนเรา นี่คือสิ่งที่ทุกคนถูกปลูกฝังมาโดยตลอดแต่สุดท้ายทำไมโตขึ้นไปโตขึ้นไปพ่อแม่ก็ว่าเราทำไมไม่ฉลาดสักทีทำไมไม่เจริญก้าวหน้าทางการงานสักที ทำไมท่านถึงไม่โตไปเป็นเจ้าของธุรกิจ มัธยมโทษประถมประถมโทษอนุบาลอนุบาลโทษ โรงพยาบาลสุดท้ายโทษใคร นมที่แช่อยู่ใน นมที่ ปั๊มออกมาเพื่อจะให้ลูกทานแต่ละวันที่กันมาจากตัวเองเนี่ยเป็นนมแม่เนี่ย มีคุณประโยชน์มากมายแน่นอนแต่สุดท้ายต้องแช่ช่องฟิตที่ต้องแบ่งกับหมู3ชั้นมื้อเย็นคืนนี้ เพราะทุกๆบ้าน มีสภาพแตกต่างกัน มีสถานการณ์ที่แตกต่างกัน และจุดเริ่มต้นของชีวิต ที่ค่อยๆห่างกันห่างกันห่างกันเรื่อยๆห่างกันออกไปห่างออกไปออกไป จนสุดท้ายบั้นปลายชีวิต เราก็ได้แต่หวัง ว่า ลูกหลานของเรา จะโชคดี เจริญก้าวหน้า ไปทำงานได้ผลประกอบการได้รายได้ที่ดีขึ้น แล้วเราก็จบชีวิตลงไป เราต้องอยู่กันแบบอย่างนี้อีกนานแค่ไหนครับ เราต้องอยู่กันแบบที่ว่าสิทธิ์ขั้นพื้นฐานจริงๆที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชน อากาศที่จะหายใจเข้าไปสู่ร่างกายเรา ที่มีคุณภาพยังทำไม่ได้เลย วันนี้ใครขี่มอเตอร์ไซค์มาใครนั่งรถเมล์ร้อนมาท่านกั้นหายใจไปหายใจที่บ้านได้ไหมครับเพิ่งซื้อเครื่องฟอกอากาศมา ได้ไหม ท่านมาหายใจหน้าอาคาร หอประชุมนี้ได้ไหมครับมีต้นไม้เยอะดี ระหว่างทางกั้นหายใจมาก่อน ไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เราต้องเผชิญ คุณภาพขั้นพื้นฐานแบบนี้ที่รัฐไม่เคยส่งให้และปล่อยให้เราเผชิญชะตากรรมและสุดท้าย ร่างกายคนจนก็ต้องชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาและตามสภาพประเทศที่มันเป็นอยู่แบบนี้ หาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ส่งให้โรงพยาบาลไปทั้งหมด หรือแม้กระทั่ง คุณภาพขั้นพื้นฐานที่ทุกท่านมองข้ามไปเพราะมันไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายมากมายอย่าง น้ำประปา วันนี้น้ำประปาทุกท่านมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับทุกคนอาจจะบอกโอ้ยสสกายน้ำประปาไม่แพงเท่าค่าไฟหรอกค่าไฟแพงกว่าแต่ท่านรู้ไหมครับ ค่าน้ำประปาแฝงมาด้วยอะไรบ้าง ถ้าบ้านหลังไหนไม่มีปั๊มน้ำ ท่านหงายฝักบัวขึ้นใช่ครับ ท่านจะมีแรงดันน้ำสูงกว่าคืบหรือเปล่า บ้านไหนไม่มีเครื่องกรองน้ำต้องทำไงครับ เดินหรือขี่มอเตอร์ไซค์ไปกดหยอดเหรียญ1 บาท หรือซื้อน้ำถังสีขาว ซื้อมาเป็น 4-5 ถังต่อสัปดาห์ซื้อมากิน เราต้องอยู่กันแบบนี้ใช่ไหมครับ คุณภาพน้ำประปาที่ไม่มีแม้กระทั่งแรงดันไม่มีแม้กระทั่งคุณภาพที่ใสสะอาดพอจะดื่มได้สำหรับทุกครัวเรือนยังทำไม่ได้เลย นี่ในกรุงเทพนะ ต่างจังหวัดเนี่ย ยังต้องไปเลือกเลย น้ำสีชาเย็นโกโก้ หรืออเมริกาโน่เลย พูดไปแบบนี้ต่างชาติบอกโอ้โหนี่ร้านกาแฟในทุกครัวเรือนในประเทศไทยทำได้ยังไง ไม่ใช่นะ นี่คือคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐานที่เราทุกคนมองข้ามไปวันแล้ววันเล่าและมันก็กัดกินรายได้ของครอบครัวเราทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อย จนเราไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากจนเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเผชิญกันต่อไป พี่น้องประชาชนอาจจะเห็นวันนี้การเดินทางถ้าเกิดไม่นั่งรถมาเอง ถ้าเกิดไม่มีรถยนต์ส่วนตัวก็ต้องใช้บริการรถเมล์ ที่มี ค่าใช้จ่ายที่มีค่าบริการแพงแสนแพง ถ้าท่านเลือกนั่งรถเมล์ร้อนท่านต้องเลือกเอาว่าท่านจะสูญเสียชีวิตบนโลกนี้ไปอีกกี่วัน ชีวิตเต็มอาจจะมีอยู่80ปี100ปี ท่านนั่งรถเมล์ร้อนทุกวันท่านอาจจะต้องติ๊กไปเรื่อยๆติ๊กไปเรื่อยๆติ๊กไปเรื่อยๆว่าท่านแลกกับการที่จะจ่าย8 บาทในชีวิตท่านต้องจ่ายเพิ่มอีกเท่าไหร่ปลายทางในอนาคต ถ้าท่านเลือกนั่งรถแอร์เลือกนั่งรถเมล์ที่มันดีขึ้น รายได้ท่าน วันนี้ค่าครองชีพเท่าไหร่ค่าแรงเท่าไหร่จ่ายค่าเดินทางไปอีกเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่ทุกท่านต้องเผชิญ เอาละสสผมไม่นั่งรถเมล์แล้วมันทุกข์ทรมานเหลือเกินจะนั่งแพงก็ไม่มีตังค์จะนั่งถูกก็ทำร้ายร่างกายซื้อมอไซค์ซะเลยสักคันหนึ่ง แต่ซื้อมอเตอร์ไซค์ของเรา ก็ยังจ่ายไม่เท่ากันอีก มอเตอร์ไซค์วันนี้ราคาเท่าไหร่ครับสสศักดินัยนุ่มหนู ที่ตราดขายกันอยู่เท่าไหร่ ราคาอยู่ 50,000 60,000 ซื้อราคานั้นได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะไม่มีเงินก้อน ต้องไปผ่อนดอกเบี้ยอีกเกือบ 20% สุดท้ายราคาที่เขาเขียนไว้ 50,000 ผ่อนเสร็จจ่ายไป แสนกว่าเป็นไงครับคนจนบ้านเรา คนจนผู้ยิ่งใหญ่เพลงนี้คนถึงชอบฟังเพราะอะไร ไม่ยิ่งใหญ่ได้ไงมอไซค์คัน 50,000 เราจ่ายแสน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องรถมือสอง ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นๆจะซื้อหาอะไรต่างๆต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงไปกว่าทุกๆที่จะมีบ้านแต่เขาสักหลังหนึ่งยังต้องมี ดอกเบี้ยที่ แพงกว่านี่คือสิ่งที่เราต้องเผชิญ เพราะต้นทุนชีวิตยิ่งสูงเป็นเพราะอะไร เราหันไปดูแลการเราหันไปมองการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ ได้บ้างไหม หันไปดูแลการช่วยเหลือจากทางภาครัฐได้บ้างหรือเปล่าจ่ายภาษีไปทุกปีจ่ายภาษีไปทุกปีเนี่ยหันไปมองการช่วยเหลือจากทางภาครัฐได้บ้างเปล่า รัฐ ยิ่งซ้ำเติมความจนเข้าไปอีก พี่น้องประชาชนในต่างจังหวัด อยากจะประกอบอาชีพอยากจะทำมาหากินเป็นเกษตรกร ผู้ปลูกผลไม้ปลูกผักสวนครัวใช่ไหมครับสสจันทบุรี จะทำผลไม้จะทำอะไรต่างๆอยากจะให้ต้นทุนมันถูกเอาแรงงานเนี่ยไปแลก ไปเก็บพืชผักผลไม้อะไรต่างๆก็ถูกกดขี่ เรื่องปัญหาที่ดิน วันนี้แทนที่จะหาเลี้ยงมาได้เท่าไหร่จะได้เป็นเงินเก็บหอมรอมริบไว้กับ ครอบครัวไว้กับที่บ้านแต่กลับถูกปัญหาเรื่องของที่ดินเพียงแค่เรื่องเอกสารสิทธิ์ไอ้กระดาษใบเดียวเนี่ย มันจะเขียนว่าอะไรก็แล้วแต่แต่มันเป็นภาระของเราเหลือเกินนะป่าทับคนคนทับป่าอยู่ไปอยู่มาจากบ้านกลายเป็นป่าจากป่ากลายเป็นบ้านมันอะไรกันนักกันหนา ที่ดินบนผืนแผ่นดินนี้จะยกให้กับนายทุนอย่างเดียวเลยหรืออย่างไร พี่น้องเกษตรกรเพียงแค่อยากจะใช้ผืนแผ่นดินตรงนี้ ในการที่จะหาเลี้ยงปากท้องครอบครัวเท่านั้นเอง แล้วขึ้นศาลฟ้องร้องกันมีข่าว รายวันเรื่องของที่ดินทำกิน นี่คือปัญหาเพียงเล็กๆน้อยๆที่รัฐ คอยซ้ำเติมซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า และอีกอย่างหนึ่งที่พูดไม่ได้เลย ที่ผมจะไม่พูดไม่ได้เลย คือเรื่อง ค่าไฟ วันนี้ทุกท่าน อยู่ที่บ้าน ยังไงทุกคนต้องใช้ไฟ เปิดดูผมวันนี้ยังไงก็ต้องใช้ไฟ ใช้ชีวิตประจำวันยังไงก็ต้องใช้ไฟฟ้า นี่คือสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่รัฐจัดให้กับทุกครัวเรือนแต่ ทำไมมันถึงแพงขึ้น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 ทุกวัน กลับไปบ้านวันนี้เปิดไฟดวงเดิมสว่างกว่าเดิมป่ะ ไอในห้องนอนไอที่เปิดอยู่ทุกวันทุกวันในไฟสว่างกว่าเดิมไหม ไฟดวงเดิมเปิดจุดเดิมแบบที่เดิมเลยไม่ได้ซื้ออะไรมาเพิ่มตู้เย็นก็เครื่องเดิมเครื่องซักผ้าก็ไม่มี แต่ค่าไฟเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเอ้าจะประหยัดทั้งที ทำไมค่าไฟถึงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ท่านรู้ไหมครับ โรงไฟฟ้าที่เอกชนสร้างกว่า12แห่ง7แห่งไม่มีการรันการผลิตเลย แต่รัฐต้องเอาภาษีของทุกคนไปจ่ายให้ทุกปีทุกปี เพราะว่าเซ็นสัญญาแบบประกันเงินกำไรไว้ อยากให้เขามาสร้าง อยากให้เขามาสร้าง สร้างเสร็จแล้วก็ประกันว่าสร้างแล้วจะได้กำไรแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะรันหรือไม่รันจะผลิตไฟฟ้าได้หรือไม่ได้ก็ต้องเอาเงินภาษีพี่น้องประชาชนไปจ่ายให้วันนี้7โรงไฟฟ้าไม่ได้ผลิตไฟฟ้าเลยแต่เราต้องจ่ายไปทุกปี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 พี่น้องประชาชนทุกหลังคาเรือนต้องรับผิดชอบส่วนนั้น นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง ของปัญหาเดิมๆยังมีอีกมากมายหลากหลายที่ทุกท่านต้องเผชิญทุกท่านต้อง ต่อสู้ไปกับมัน มันเป็นปัญหาเดิมๆที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปบ้าง หรือบางคนอาจกำลังคิดอยู่ หรือบางคนอาจจะถามหาใครสักคน ที่มีอำนาจ ไปพูดถึงเรื่องเหล่านี้ของพวกเขาได้ไหม พอกันที กับปัญหาเดิมๆที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ เราจะเปลี่ยนทั้งหมดด้วยนโยบายปากท้องดีของรัฐบาลก้าวไกลครับโดยฐานคิด3ข้อ ฐานคิดทั้ง3ข้อของพรรคก้าวไกลนั้น 1. ปากท้องดีต้องหมายถึงเศรษฐกิจที่คำนึงถึงเงินในกระเป๋า ต่อไปนี้พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจไม่ต้องบอกแล้วว่า GDP โตเท่าไหร่รายได้สูงขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไง ท่านต้องคำนึงถึงรายได้เงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก รายได้ที่จะเข้าสู่ครัวเรือนเป็นหลักนี่คือเศรษฐกิจดีที่แท้จริงของรัฐบาลก้าวไกลครับ ปากท้องดีของรัฐบาลก้าวไกลที่จะไม่ต้องจ่ายราคาแพงๆให้กับสิทธิ์ขั้นพื้นฐาน อีกต่อไป สิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่ทุกท่านควรจะได้รับอยู่แล้ว เรื่องนี้คือปากท้องดีที่รัฐบาลก้าวไกลจะสัญญาว่าจะเข้าไปทำทันทีให้ทุกท่านได้รับสิทธิ์ขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมครับ หลักคิดต่อมาของปากท้องดี ของรัฐบาลก้าวไกล รัฐ ต้องมุ่งขจัดความจน ต้องมุ่งขจัดความเหลื่อมล้ำเพิ่มโอกาสการสร้างรายได้ให้กับทุกครัวเรือนเพิ่มโอกาสการสร้างรายได้ให้กับทุกๆคนมีโอกาสในการลืมตาอ้าปากได้ครับ นี่คือ3หลักคิดที่เราอยากจะขับเคลื่อนนโยบายปากท้องก้าวไกล ปากท้องดี ของรัฐบาลก้าวไกลที่จะเกิดขึ้น เราจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ450 บาททำทันที แล้วพอกันที กับการต้องไปเรียกร้องทุกวันที่1 พฤษภาพอกันทีกับการที่ต้องไปเฝ้ารอหน้ากระทรวงแรงงานใช่ไหมพี่มด พอกันทีกับการที่ต้องมานั่งทวงคืนว่ารัฐบาลแกพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเขาประกาศหาเสียงไว้เท่าไหร่เราต้องไปตามกับเขาตอนเขาเป็นรัฐบาลพอกันทีและพอกันทีกับการที่จะต้องมานั่งรอพรรคการเมืองว่าใกล้เลือกตั้งจะประกาศค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่แล้วเราจะได้หรือไม่ได้เราจะเปลี่ยนระบบค่าแรงขั้นต่ำเป็นการปรับขึ้นตามกำลังเศรษฐกิจและอัตราเงินเฟ้อครับ ทุกๆปีค่าแรงขั้นต่ำของท่านจะขึ้นโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องรอใครอีกต่อไป เรื่องต่อมาเราจะติดอาวุธให้กับ SME โดยการใช้วิธีการหวยใบเสร็จ ติดอาวุธให้กับ SME ที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้บอกว่าใครจะทำมาหากินจะซื้อขายอะไรต่างๆมันยากแสนเข็ญเพราะ SME สู้กันแบบว่ามือเปล่ากับนายทุนเลย ไม่มีนวมไม่มีอะไรให้เลยรัฐไม่เคยดูแลช่วยเหลือแต่วันนี้นโยบายก้าวไกลด้วยนโยบายหวยใบเสร็จใครจับจ่ายใช้สอยซื้อของจากธุรกิจห้างร้าน SME ครบ500 บาทมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลจากสลากกินแบ่งทันทีนี่คือการเพิ่มยอดขายและติดอาวุธให้กับ SME ทั่วประเทศครับ เรื่องต่อไป รถเมล์ไฟฟ้ารถบริการสาธารณะจากทั่วทั้งประเทศต้องมีคุณภาพดี มีราคาถูกเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้อย่างง่ายดายด้วยการอัดฉีดงบประมาณ 10,000 ล้านบาทให้ขนส่งสาธารณะเพื่อทุกคนครับ และเราจะยกระดับคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐานของท่านที่ท่านเผชิญกันมาอย่างยาวนาน 70-80 ปีที่ท่านไม่เคยพูดถึงมันเลยวันนี้เราจะอัดฉีดงบประมาณกว่า 60,000 ล้านบาทรื้อระบบคุณภาพการประปาทั่วประเทศ ประปาไทยต่อไปนี้ทุกหลังคาเรือนต้องดื่มได้คุณภาพดี ไม่ต้องเพิ่มรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนอีกต่อไป และอีกนโยบายหนึ่งที่พี่น้องประชาชนต่างพูดถึงมามากและผมเองตลอดระยะเวลาการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 4 ปีที่ผ่านมาก็ได้ต่อสู้และขับเคลื่อนเรื่องนี้พร้อมกับสสมดวันวิภาไม้สนและสสอีกหลายท่าน เรื่องของสวัสดิการก้าวหน้า รับทันทีเงินเด็กแรกเกิด 1,200 บาทไม่ต้องไปรอลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น ทุกวันนี้เป็นไง คลอดออกมาจะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐหันไปให้รัฐดูแลลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนอีกลงทะเบียนตั้งแต่แรกเกิดยัน4 ขวบกว่ายังไม่ได้ตังค์แรกบาทแรกเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ต่อไปนี้ 1,200 บาทให้กับเด็กแรกเกิดจนถึง6 ขวบไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น และ ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปที่เราทำงานกันมาอย่างต่อเนื่อง 60 ปีขึ้นไปได้รับ 3,000 บาททั่วหน้าโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทุกคนคือประชาชนคนไทยอยู่มา 60 ปีสวัสดิการขั้นพื้นฐาน 3,000 บาททั่วประเทศครับ นโยบายต่อไป เรื่องของที่ดินทำกิน พอกันทีที่ดินเจ้าสัวนายทุนพอกันทีกับเหตุการณ์เรื่องของเอกสารกระดาษใบเดียวจะเรียกชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่จะต้องเป็นที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนเราจะมีนโยบายปฏิรูปที่ดิน ครั้งยิ่งใหญ่โดยการออกโฉนด10 ล้านไร่ยึดที่สปก.จากเจ้าสัวนายทุนและเปลี่ยนสปก.ชาวบ้านให้เป็นโฉนดทันทีครับ อีกข้อ เรื่องของไฟฟ้าที่ทุกท่านเจ็บแค้นเคืองโกรธกันมาอยู่ทุกวันตั้งแต่ปีใหม่มีการประกาศขึ้นอีกแล้ว ต่อไปนี้ นโยบายปากท้องดีของรัฐบาลก้าวไกล ทุกหลังคาเรือนจะผลิตกระแสไฟฟ้าใช้เองในครัวเรือนใช้เหลือขายคืนให้กับรัฐได้โดยโครงการโซล่ารูฟท็อปครับ ทั้งหมดนี้จะเป็นการเพิ่มรายได้เข้ากระเป๋าและตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นที่ประชาชนคนธรรมดาควรได้รับสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของเขาอยู่แล้ว นี่คือรัฐบาลก้าวไกลที่พวกเราเห็นพ้องต้องกันว่าประเทศไทยต้องเปลี่ยนแปลงได้แล้วครับ และทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง ของนโยบายปากท้องดีเรายังมีนโยบายปากท้องดีในหัวข้ออื่นๆอีกมากมายเรายังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายที่จะมาช่วยเรื่องปากท้องของทุกท่านนี่ที่ผมยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างนั้นเป็นเพียงเรื่องที่จะสื่อสาร และอยากจะบอกกับทุกท่านว่า พอกันทีปากท้องแบบเดิมๆเราต้องการปากท้องดีโดยฉบับของรัฐบาลก้าวไกลกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมครับขอบคุณครับ